อุปกรณ์ตัวนี้จะเรียกว่า Navtex Receiver นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งในระบบ GMDSS ตัว Navtex Receiver ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ Furuno นะครับ โมเดลก็คือ NX 700 นะครับ อย่างน้อย สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ควรจะมีการ test นะครับในระบบว่ามีการทำงานปกติหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการเปลี่ยน กระดาษของ Navtex นะครับ ก็จะเปลี่ยนที่ช่อง บริเวณที่ใส่กระดาษนะครับ กดปุ่มเพื่อเปิดออกมาก่อน แต่ละอาทิตย์ก็ตรวจสอบว่า กระดาษพอหรือเปล่านะครับ ในสต็อกของเราเองด้วย โอเค เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม power on นะครับ ก็จะโชว์ หน้าจอนะครับ เรามาดูวิธีการเทสระบบกันดีกว่านะครับ เลือกไปที่ Service นะครับ เป็นปุ่มเทสนะครับ เรากด Enter ไป จะมีข้อความมานะครับ ถามว่าจะต้องการเทสหรือเปล่านะครับ ก็เลือก yes นะครับ ROM โอเค Spam โอเค RAM โอเค CPU นะครับ แบตเตอรี่โอเคนะครับ ถ้าเราอยากปริ้นเราก็กดปริ้นสั่งปริ้นนะครับ โอเค Enter to continue ครับ ก็ให้เลือกกดฟังก์ชันว่าทำงานปกติหรือเปล่า กด อะไรก็ได้นะครับ จะเป็นการ self test ตัวเองนะครับ โอเค International โอเค Local โอเค ถ้าเราต้องการปริ้นเราก็กดปริ้นมา ครับ Enter to finish เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ test ระบบ Navtex นะครับ Navtex Receiver นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ในการเดินเรือนะครับ ในการที่จะรับข่าวสาร จะเป็น Automatic Printing นะครับ เมื่อเราได้รับข่าวมาจาก Navtex Station นั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 คลื่นความถี่นะครับ ที่เรียกว่า International นะครับ เห็นด้านบนนะครับ 518 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลข่าวสาร Navigation Warning Meteorology Forecasting นะครับ ในการที่จะพยากรณ์อากาศนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนอีกคลื่นความถี่อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น National Frequency นะครับ จะใช้ 490 กิโลเฮิรตซ์นะครับ หรืออีกคลื่นความถี่หนึ่งก็คือ 4209 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการรายงานสภาพอากาศนะครับ อาจจะเอามาจากข่าวอากาศของ International แต่ว่า Broadcast หรือว่าพยากรณ์ออกมาในภาษาท้องถิ่นนั้นๆนะครับ เราสามารถหาข้อมูลรายละเอียดได้จาก Publication NP 285 นะครับ ในเรื่องของ GMDSS นะครับ ในเรื่องของการวางแผนการเดินเรือนะครับ ข้อมูลที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือข้อมูลสภาพอากาศตลอดเส้นทางที่เราเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นตลอดเส้นทางที่เราเดินนะครับ จะต้องเลือกสถานี broadcast นะครับ ในกรณีที่เราเดินเรือใกล้ชายฝั่งนะครับ ส่วนถ้าเราเดินเรือนอกเขตชายฝั่งขึ้นไป เราจะรับ NBDP โดยใช้ Inmarsat C นะครับในการรับข่าวสาร เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งช่องสถานี รวมถึงการรับข่าวประเภทของข่าวที่เราจะรับผ่าน Navtex นะครับ โดยใช้ Nautical Publication นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้ก็คือ List of Radio นะครับ Volume 5 นะครับ ในการที่จะดูโครงสร้างดูการทำงานรวมถึงส่วนต่างๆนะครับของระบบ Navtex นะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดของ Navtex ในหนังสือ List of Radio Volume 5 นะครับ ส่วนรายละเอียดการตั้งช่องสถานีนะครับ ให้เรามาดูที่ List of Radio Volume 3 นะครับ จะมีอยู่ 2 part นะครับ เลือก part ที่เราอยู่หรือว่าที่เราผ่านนะครับ อย่างเช่นในประเทศไทยก็จะเป็น Volume 3 part 2 นะครับ เราจะดูด้านหลังนะครับ จะมีอยู่ 2 part ด้วยกันนะครับ Cover Area นะครับ บริเวณ อเมริกาเอเชียนะครับ Pacific Ocean นะครับจะใช้ 283 Part 2นะครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นบอกรายละเอียดนะครับ ความ เร่งด่วนของข้อความนะครับก็จะมี Visual Important แล้วก็ Routine นะครับ ถ้า Visual ก็อย่างเช่นข่าวพวกสึนามินะครับ ก็จะ broadcast ไปยัง เรือที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าตั้งช่องรับไว้นะครับ ส่วน Important นะครับก็จะเป็นในเรื่องของMeteorological Warning ต่างๆนะครับ ส่วนถ้าเป็น Forecast ก็จะเป็นในเรื่องของ Routine นะครับ อันนี้ก็คือความเร่งด่วนของ Navtex นะครับ ส่วน Pattern ของ Navtex นะครับ ก็จะเริ่มต้นจาก ขึ้นต้น ข้อความนะครับ โดยจะใช้ ขึ้นต้นด้วยคำว่า ZC ZC นะครับ จะตามด้วย Pattern ของ Navtex นะครับ B1 B2 B3 B4 B1 นี่ก็คือ Transmission ID นะครับ ส่วน B2 ก็คือประเภทของข้อความนะครับ B3 B4 ก็คือ ลำดับของข้อความนั่นเองนะครับ ก็จะมีเวลาที่ broadcast แล้วก็ broadcast จากสถานีไหนนะครับ แล้วก็จะเป็นเริ่มต้นข้อความที่ประกาศนะครับ และจะจบด้วยตัวอักษร November 4 ตัวนะครับ เรามาดูประเภทนะครับของ ข้อความที่เรารับจาก Navtex นิดนึงนะครับ จะเขียนต้นว่า B2 นั่นเองนะครับ ที่ไฮไลท์ไว้จะเป็นข้อความที่ไม่สามารถ reject ได้นะครับในระบบก็คือในเรื่องของ Code A Navigational Warning Code B Meteorological Warning นะครับ Code D Search and Rescue นะครับ Code K Other Electric Navigational System Message นะครับ แล้วก็ Code L Navigational Warning นะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจาก B นั่นเองนะครับ โดยจะใช้ตัวอักษร A นะครับ นำหน้าก่อน ส่วน Message ที่เหลือเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ อย่างเช่น เราหลักเลือก F Pilot and VTS Service นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่าง เราไปดู ว่าเราจะเลือกสถานีไหนบ้างนะครับ เราก็มาดูไดอะแกรมก่อนนะครับ อันนี้ก็บริเวณของประเทศไทยนะครับ สมมุติเราเดินทางจากมาบตาพุดไปสิงคโปร์นะครับ เราก็ใช้ดินสอลากเส้นทางคร่าวๆ นะครับ มาสิงคโปร์ แล้วดูว่าเราผ่าน สถานีใดบ้างนะครับ ที่เราต้องใช้ก็จะเป็น บางกอกนะครับ F นะครับ ก็คือ cover สีเขียวนะครับ ส่วน cover สีน้ำตาลจะเป็นของปีนังนะครับตัว U แล้วก็ ส่วนสิงคโปร์จะเป็นตัว C นะครับ เพราะฉะนั้นสถานีที่เราเลือกก็จะเป็น F U C นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งช่องที่ Navtex Receiver กันครับ หลังจากที่เราเปิด Publication ดูแล้วก็เลือกสถานีนะครับของ Navtex ที่เราจะรับนะครับ เราก็ไปตั้งช่องของ Navtex Receiver กันนะครับ เลือกไปที่ Display นะครับ จะเห็นว่าจะมี User Select Station นะครับ กดเลือกเข้าไปนะครับ เรามีสถานีใดบ้างนะครับ F C นะครับ C F แล้วก็ U นะครับ โอเค F คือ Bangkok C คือสิงคโปร์นะครับ U คือปีนังนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ ส่วน Type of Message นะครับ อย่างที่เราดูก็คือก็จะเป็น A B D K L นะครับ ที่เราไม่สามารถ reject ได้นะครับ ส่วนตัวอื่นเราก็สามารถที่จะเลือกเพิ่มเข้าไปนะครับ วิธีการเลือกนะครับ อย่างเช่น ผมเลือกในเรื่องของ F นะครับ F ก็คือ Pilot and VTS นะครับ การเลือกก็คือกด Enter เข้าไปนะครับ เลือกขึ้นหรือว่าลงนะครับ ให้ปรากฏนะครับ ถ้าเราเห็นตัวอักษรขึ้นแสดงว่าเราเลือกข่าวอากาศนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราไม่อยากเลือกก็จะเป็นรูปดอทอย่างนี้นะครับ อันนี้เราเลือกที่ A B D E F K L นะครับ จะเห็นว่า 518 นี่ก็คือเป็น International นะครับ ส่วน 490 จะเป็น National เป็นอันเรียบร้อยนะครับ การเลือกหรือว่าการตั้งสถานีของ Navtex Receiver นะครับ แล้วก็ประเภทข่าวที่เรารับนะครับ เรามาดูข่าวอากาศจาก Navtex ที่เราได้รับนะครับ เราก็เก็บเข้าไฟล์ไว้นะครับ จะขึ้นต้นด้วยนะฮะinternational นะครับ frequency นะคือ 518 กิโลเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ วันที่ตำบลที่ต่างๆนะครับ จะขึ้นต้นข่าวด้วยจุดเริ่มต้นก็คือ ZC ZC นะครับ B1 B2 B3 B4 นะครับ B1 ก็คือ F นะครับ F ก็คือสถานีแบงกอกนั่นเองนะครับ ส่วน B ก็จะเป็นประเภทของข่าวนะครับ ก็คือ meteorological นะครับ ส่วน 21 นะครับ B3 B4 ก็จะเป็น number ของข่าวนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นเวลา UTC นะครับ จาก station ไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะคือเป็น message นะครับ ถ้าเราอยู่ใน area ที่เราเดินทางอยู่หรือว่า operation อยู่นะครับ เราก็ mark ไว้นะครับ สิ้นสุดข่าวนะครับนี่ครับจากสถานีนะครับ 005671000 Bangkok Radio นะครับ แล้วก็สิ้นสุด Message November 4 ตัวนะครับ แล้วก็เซ็น acknowledge ไว้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้ดีๆจาก Mr.Sea Thailand สวัสดีโชคดีครับ